ซาลาเปาลูกละ 115 บาท มันจะอร่อยจริงหรือเปล่า แล้วมันจะคุ้มค่าหรือเปล่า ไปดูเลยครับ นี่ฮาวอายอซิโอสวัสดี ก็กราบสวัสดีสวีดัสพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เข้าใจภาษาไทยทุกคนด้วยนะครับผมบอสkillintimeครับ ทุกคนครับ เวลานึกถึงอาหารเช้าเนี่ย ทุกคนนึกถึงอะไรกันบ้างครับ บางคนก็คงนึกถึงข้าวต้ม ขนมปังไข่ดาว บางคนก็นึกถึงแซนด์วิช บางคนก็คงนึกถึงหนังโป๊และผมก็นึกถึงอาหารชนิดหนึ่งขึ้นมา นั่นก็คือขนมจีบซาลาเปาครับทุกคน ตบมือดิรออะไรอ่ะ ซึ่งในขนมจีบซาลาเปาเนี่ยครับทุกคนมันเป็นเมนูที่กินง่ายแล้วก็อร่อยด้วยครับ ปกติแล้วทุกๆคนก็จะหาแบบซาลาเปาลูกจิ๋วจิ๋วธรรมดา ขนมจีบง่อยง่อยก๋องก๋อยกระหลองป๋องป๋อยอลงปงเปงกระลุงปุงปิงปุงปังปุงปึง แล้วระดับผมอะนะจะให้ผมมากินแบบซาลาเปากองแกงกุ้งกิ้งกระดุงกระดิ่งปุงปิงปุงปังป๋องแป๋งปึงปึงมันไม่ได้ครับ ผมก็เลยไปไถฟีดดูครับ ไถฟีดไปไถฟีดมานะทุกคน ผมก็ได้ไปเจอร้านขนมจีบซาลาเปาเจ้าหนึ่งครับ ที่ซาลาเปาลูกละ 115 บาท ทุกคนฟังไม่ผิดครับซาลาเปาลูกละ 115 บาท เดี๋ยวผมขึ้นชื่อร้านให้ด้วยเลย นี่ครับ ราคาครับ ตามนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะอร่อยจริงหรือเปล่า แล้วมันจะคุ้มค่าหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราก็มาขอเปิดคอนเทนต์ถูก vs แพงเลยแล้วกันนะครับ ว่าซาลาเปาธรรมดาที่ราคาทั่วๆไปครับทุกคนกับซาลาเปาราคา 115 บาท มันจะเป็นยังไง แบบไหนจะชนะไปดูเลยครับ มา เดี๋ยวเริ่มจากซาลาเปาที่ราคาถูกนิดนึงแล้วกันนะ ผมได้มาราคาลูกละ 6 บาท อันนี้ก็จะเป็นซาลาเปาของเซเว่นนะทุกคนเนี่ย เป็นแรบบิท เป็นซาลาเปาหมูสับ ซาลาเปาหมูแดง ทำไมซาลาเปาหมูสับเป็นจุดนี้วะ ทำไมซาลาเปาหมูแดงไม่เป็นจุดแดงวะ ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะ ปกติเนี่ยราคาเนี้ยจะอยู่ที่ลูกละ 9 บาท แต่วันที่ผมถ่ายอะซาลาเปามันลดราคาอยู่เว้ย มัน2แถม 1 ลูกหนึ่งก็จะตกอยู่ที่ลูกละ 6 บาท เดี๋ยวผมขึ้นรูป insert ให้แล้วกันนะ อันนี้คือราคาที่ผมซื้อนะ ตามนั้น อันนี้ซาลาเปาหมูสับเด้อ ส่วนอันนี้เป็นหมูแดงนะครับทุกคน หมูแดงก็ไม่มีจุดแบบนี้นะ ส่วนอันนี้ไส้ครีมแรบบิท แรบบิทผู้ซึ่งไม่เป็นแรบบิทแล้วทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนซาลาเปาที่ราคาสูงและแพงที่สุดในประเทศไทยนะครับทุกคน มีหน้าตาแบบนี้ครับ ย่าเฮ้ยเฮ้ยฮ่าเฮ้ยเฮ้ยนี่ก็คือเซตทั้งหมดที่ผมได้สั่งมาในวันนี้ครับ บอกก่อนนะเขาไม่ได้จ่ายสปอนเซอร์ ผมเซียนเองและผมก็จ่ายตังค์เอง ชุดโปรโมชั่นของเขาก็จะเป็นชุดนี้ครับ ทั้งหมดนี้รวมแล้ว 499 บาทครับ แค่ความเซียนกูต้องกินขนาดนี้เลยแหละวะ แต่คลิปนี้จะขอทำเป็นรีวิวถูก vs แพงแค่เฉพาะซาลาเปาก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าขนมจีบยังไม่ได้หา เดี๋ยวขอเวลาไปหาแล้วเดี๋ยว EP หน้าเจอกันกับขนมจีบรอเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่า ผมยังไม่ได้แกะนะ ผมมารีวิวพร้อมทุกคนเลยนะนี่ผมยังไม่ได้แกะนะนี่ใหญ่ไหมอันนี้เป็นไส้หมูสับล้วนนะทุกคนนะ หน้าตาก็ประมาณนี้เลยครับผม ส่วนอีกลูกนึงเนี่ย อันนี้มันน่าจะเป็นไส้ถั่วดำไส้ครีม ไส้หมูแดง แล้วก็เป็นไส้หมูสับนะ อันนี้นะทุกคนอีกลูกนึงก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้มี4ไส้นะครับ เจ๋งว่ะซาลาเปาลูกโคตรใหญ่ อันนี้พี่เจ้าของใจดีเขาแถมมาให้ ขึ้นราคาให้ ซึ่งถ้าจะให้รีวิวแล้วให้กินหมดทั้งหมดนี้เลยนะทุกคน มันเป็นไปไม่ได้นะ เพราะผมไม่ใช่นักกิน ผมไม่ใช่พีทอีทแหลก ผมคงไม่สามารถกินแล้วก็ยัดเข้าไปทั้งหมดนี้ได้ เพราะงั้นอันนี้ กล่องนี้ที่เป็นไส้หมูสับอย่างเดียว เก็บกลับบ้านแล้วกัน เดี๋ยวไปให้พ่อกับแม่กิน ลูกกตัญญูอันดับหนึ่ง เดี๋ยวผมจะชิมอันนี้แทนแล้วกันนะ เพราะว่ามันมี4รสเลย ถ้าดูแค่ตามหน้าตานะ ชัดเจนนะครับ ปริมาณต่างกันชัดเจนนะครับ115 บาท ใหญ่กว่า ยักษ์กว่า ชนะขาด ราคาเท่าไหร่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญครับ ประเด็นสำคัญก็คือมันอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอตัวอุ่นแป๊บนึง เดี๋ยวเจอกัน นี่อยากให้ทุกคนดูนะว่าลูกมันใหญ่ขนาดนี้เลยนะ เนี่ยโคตรใหญ่อะทุกคนคือเต็มซึ้งอะเดี๋ยวผมจะอุ่นในซึ้งนะทุกคน เพราะว่าผมอยากให้ความอร่อยของมันเนี่ย มันยังอยู่ครบที่สุด แล้วก็ดีที่สุดในการที่จะถ่ายทำนะ เดี๋ยวผมจะเอาทุกอันเลยนะ อุ่นในนี้นะทุกคน อุ่นในซึ้งทั้งหมดเลยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอันไหนมันจะอร่อยกว่ากัน เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่อุ่นเสร็จแล้วเรียบร้อยเลยแล้วกัน ไป โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงเวลาที่เราจะมาชิมเปรียบเทียบกันแล้วครับว่าของเจ้าไหนอร่อยกว่ากัน ผมขอเริ่มจากหมูสับก่อนแล้วกันนะครับ หมูสับนะครับ ไปครับ ฝืดคอเลยแปลน้ำแป๊บ เขาไม่ได้จ่ายแต่ว่า ดูแล้วกันอะไร หมูสับก็ทั่วๆไปตามราคาถามว่าอร่อยไหมก็กินได้ก็ไม่แย่เท่าไหร่แต่มันแห้งไปนิดนึงต่อไปเป็นหมูแดงนะหมูแดงนะเป็นแบบนี้นะไป หมูแดง ใช้ได้รสชาติดีอร่อยดีไม่แห้งด้วยเนื้อมันฉ่ำๆอยู่นะหมูแดงของเซเว่นอ่ะโอเคอยู่นะต่อไปเป็นไส้ครีมครับนี่เมื่อกี้ผ่าไปให้ดูแล้วแหละก็ดูอีกทีแล้วกันนะ ไส้ครีมไม่แย่สมราคา ต่อไปจะเป็นอันนี้นะทุกคน ไส้ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ก็ดูสมราคาอยู่นะทุกคนไส้เยอะด้วยนะไข่เค็มคือเป็นลูกเลยอ่ะ นี่ทุกคนดูดิขนาดกัดไปแล้วอ่ะให้หมูให้ไข่แบบไม่กักอ่ะโคตรชอบเลยแบบเนี้ยเดี๋ยวพอก่อนเดี๋ยวชิมพวกนี้ไม่ได้โอ้เยอะอร่อย และก็มาถึงไฮไลท์ของเราครับทุกคนซาลาเปาลูกละ115 บาทมันจะเป็นยังไงนี่คือ1ลูกนะทุกคนนี่คือ1ลูกนะทั้งหมดเนี่ยมีน้ำหนักอยู่ที่1ลูกครึ่งกิโลทุกคนได้ยินไม่ผิดครับครึ่งกิโลโคตรใหญ่ใหญ่ปะล่ะแม่งใหญ่กว่าหน้าเชี่ยโคตรโหดแต่ใหญ่อย่างเดียวไม่ได้ ใหญ่อย่างเดียวไม่ช่วยอะไรเดี๋ยวมาชิมรสชาติกันว่ารสชาติอร่อยจริงหรือเปล่าขอเริ่มจากหมูสับก่อนละกันเชี่ยคือหมูสับมันโคตรเยอะอะทุกคนเนี่ย รสชาติจะเป็นยังไงลองชิมเลยครับ อร่อยคือจะบอกยังไงดีวะคือหมูเขามีความแบบเด้งเด้งฉ่ำๆมีหวานเล็กๆแล้วก็เค็มนิดหน่อยหมูมันจะเป็นหมูแบบเป็น texture หมูอ่ะยังไม่ได้เป็นแบบหมูเด้งนะทุกคนแล้วมีความหวานความฉ่ำของหมูอยู่เฉียบอร่อย ต่อไปมาชิมไส้หมูแดงดีกว่าคือที่ร้านเขาไม่กักเลยนะทุกคนดูดิคือเขาให้แบบเนื้อเน้นๆน่ะ ไส้ปิ้นเลยว่ะขออีกคำละกันใครดูตอนกลางคืนก็ขอโทษด้วยนะ รสชาติดีหวานหวานนิดนึงมีไข่มาตัดรสหน่อยอร่อยอยู่กินข้าวไม่กินหวานก็สันดานสันดานอะไรก็แล้วแต่ทุกคนต่อไปเป็นไส้ครีมนะทุกคนไส้ครีมนะครับ สวยงามครีมเนียนๆ สำหรับไส้ครีมนะเนียนมันไม่ได้หวานมากนะทุกคนถ้าใครชอบหวานมากก็อาจจะไม่ชอบก็ได้แต่ผมว่ากำลังดีเนื้อสัมผัสแบบนุ่มละมุนไปกับแป้งเลยผมไม่รู้นะว่าแป้งเขาทำยังไงคือผมก็อุ่นเหมือนกันหมดแต่แป้งเขาอ่ะมันนุ่มอ่ะแป้งนุ่มกว่าตัวอื่นไม่รู้ทำไมนะคือเขามีสูตรลับอะไรหรือเปล่าผมไม่รู้นะผมไม่ได้ถามเขาแต่ว่าอร่อยโคตรเนียนหาครีมเนียนๆแบบนี้ยากนะมันเนียนเหมือนตูดเด็กต่อไปเป็นไส้สุดท้ายนะครับทุกคนอันนี้เป็นถั่วดำนะอันนี้เป็นถั่วดำนะทุกคน สงสัยปะทำไมผมกินถั่วดำแค่นี้ไม่ต้องสงสัยกูอิ่มแล้วมันอร่อยแต่กูอิ่มแล้วว่ะกระเพาะผมมีแค่นี้ผมก็ชิมได้แค่นี้แหละแต่อร่อย เดี๋ยวผมสรุปแบบง่ายๆเลยแล้วกันนะครับว่าเอาส่วนตัวความคุ้มค่านะผมว่าตัวซาลาเปาที่ลูกละ115 บาทผมว่าคุ้มค่านะคุ้มค่าคุ้มราคาใครสนใจสั่งซื้อก็ตามนี้แล้วกันเนาะทุกคนใครสนใจก็ไปลองดูส่วนตัวซาลาเปาราคาถูกเนี่ยที่ผมซื้อมาจากเซเว่นเนี่ยรสชาติก็ตามมาตรฐานนะครับแป้งมันอาจจะแห้งไปหน่อยหมูก็ แข็งไปนิดนึงแต่ว่ามันก็กินได้นะมันก็ตามราคา6 บาทจะไปเอาอะไรมากแล้วก็ไส้ครีมของเขาเนี่ยก็อร่อยดีนะมีความเนียนๆเหมือนกันแต่ถ้าถามว่าเนียนสู้อีกเจ้านึงได้ไหมความเนียนสู้อีกเจ้านึงไม่ได้แต่มันไม่ใช่ไม่อร่อยนะมันก็ยังอร่อยอยู่ส่วนหมูแดงส่วนตัวนะผมว่าหมูแดงความอร่อยนะพอๆกันส่วนของเซเว่นเนี่ยรสชาติออกแนวจีนๆฮ่องกงมากกว่าแต่ส่วนของอีกเจ้านึงเนี่ยเขาจะออกเป็นแนวแบบไทยๆนิดนึงมีไข่มีอะไรเพิ่มความคุ้มค่ามาผมว่ามันเสมอกันนะสำหรับหมูแดงแต่ถ้านอกนั้นนะตัวราคาแพงชนะกินขาดทุกอันส่วนของแถมของเขาที่เขาให้มา อร่อยถ้าถามว่าให้ผมแนะนำอันไหน ผม recommend ซาลาเปาราคา115 บาทครับทุกคนอร่อยจริงครับ confirm และเดี๋ยวผมยังเหลือค้างรีวิวอีกตัวหนึ่งให้นะเดี๋ยว EP หน้าต่อเนื่องจาก EP นี้เลยแล้วกันก็จะทำเป็นถูก vs แพงเหมือนกันก็จะเป็นขนมจีบที่ราคาถูก versus ขนมจีบราคาแพงจะเป็นยังไงคอยติดตามกันเลยครับและถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม love like กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปสไลด์โตไซโยนาระ แยกย้าย